สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังคืนนี้มีเรื่องเล่า คืนนี้ฉันอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวฉันเองตอนที่เพิ่งย้ายเข้าหอพักใหม่ มันคือเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นทุกคืน เวลาประมาณเที่ยงคืน เสียงจากห้องที่ไม่มีใครใช้ ห้องที่ทุกคนเรียกว่า ห้องเก็บของ ชื่อของฉันคือเมย์ค่ะ ตอนนั้นฉันเพิ่งเริ่มงานใหม่ในตัวเมือง และกำลังหาหอพักที่พออยู่ได้ในราคาประหยัด โชคดีหรือไม่โชคดีก็ไม่รู้ ที่ไปเจอหอหลังหนึ่งอยู่ท้ายซอย ห้องราคาไม่ถึง สองพัน แต่สะอาด สงบ และมีทุกอย่างพร้อม หอพักนี้มีทั้งหมด สาม ชั้น ฉันอยู่ชั้นสอง ห้องริมสุด ติดกับห้องเก็บของ ใช่ค่ะ มันคือห้องที่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีชื่อ ไม่มีเบอร์ห้อง เหมือนถูกปิดตายเอาไว้ ตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเลย จนคืนหนึ่ง เวลาประมาณเที่ยงคืน ฉันกำลังจะหลับอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงแปลกๆจากข้างห้อง เป็นเสียงเหมือนของตก แล้วตามมาด้วยเสียงลากของ เสียงเหมือนมีใครบางคนขยับลังไม้ หรือลากกล่องอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น ฉันคิดว่าอาจเป็นพี่แม่บ้านมาเอาของตอนกลางคืน แต่เสียงนั้นเกิดขึ้นทุกคืน เวลาเดิมเป๊ะ เที่ยงคืนตรง และไม่มีใครในหอเคยเห็นแม่บ้านมาเปิดห้องเก็บของตอนดึกเลย วันหนึ่ง ฉันเลยตัดสินใจถามเจ้าของหอ เขาทำหน้าอึ้งแล้วตอบกลับมาสั้นๆว่า กุญแจห้องนั้นหายไปหลายเดือนแล้ว ไม่มีใครเปิดได้ครับ คำตอบนั้นทำให้ฉันเริ่มกลัว แล้วคืนนั้นเสียงก็ดังขึ้นอีก คราวนี้มันไม่ได้เป็นแค่เสียงของตกแล้ว แต่มันมีเสียงเหมือนมีคนเดินวนไปมาในห้องนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆ ช้าๆ แล้วก็มาหยุดที่ผนังฝั่งห้องฉัน ฉันนอนนิ่ง ไม่กล้าขยับ แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะเบาๆ จากอีกฝั่งของผนัง สามครั้ง ช้าๆ ตุบ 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 ฉันรีบคว้าโทรศัพท์ ดูเวลา ศูนย์ศูนย์สาม เที่ยงคืนอีกแล้ว หลังจากคืนนั้น ฉันตัดสินใจบันทึกเสียงผ่านแอปในมือถือ ฉันเปิดไว้ทั้งคืน แล้วฟังตอนเช้า เสียงที่ฉันได้ยินในคืนถัดมาคือ เสียงหายใจเบาๆ อยู่ใกล้กับผนังห้องฉันมาก มันไม่ใช่เสียงฉันแน่ๆ เพราะตอนนั้นฉันหลับ และฉันนอนหันไปอีกทาง ในคลิปยังมีเสียงบางอย่าง เหมือนเสียงลากอะไรบางอย่างบนพื้นซีเมนต์ แล้วเสียงก็เงียบไป จนถึงคืนหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงเปิดประตู เสียงกลอนดังกรัก แล้วตามมาด้วยเสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าห้องฉันไป ฉันรีบลุกไปดูผ่านช่องตาแมว แต่หน้าห้องกลับไม่มีใครเลย เงียบสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนคืนต่อมาฉันได้กลิ่นแปลกๆลอยมาจากทางห้องเก็บของ กลิ่นเหม็นเหมือนอะไรเน่า กลิ่นที่อยู่ได้ไม่นาน แต่ชัดเจนพอให้ฉันรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ในนั้น เช้าวันถัดมาฉันแจ้งเจ้าของหออีกครั้ง พร้อมขอให้เปิดเสียงที่บันทึกไว้ให้ฟัง ตอนแรกเขาปฏิเสธ แต่พอฉันเปิดเสียงที่บันทึกไว้ให้ฟัง เขาก็ยอมไปหากุญแจสำรองที่เก็บไว้ในตู้เก่า พอเปิดห้องเข้าไป กลิ่นแรงมาก ภายในมีลังเก่า โต๊ะไม้ และตู้เก็บของ แต่สิ่งที่แปลกคือ มีถุงขยะสีดำที่อัดแน่นอยู่มุมห้อง ตำรวจถูกเรียกมาทันที ภายในถุงนั้นคือเศษกระดูก เสื้อผ้าเก่า และรูปถ่าย รูปถ่ายของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน และในบันทึกการหายตัว เธอเคยพักอยู่ในห้องที่ฉันอยู่ตอนนี้ ไม่มีใครรู้ว่าใครฆ่าเธอ ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ในห้องเก็บของนี้มานานแค่ไหน แต่ฉันรู้แค่ว่า เสียงที่ฉันได้ยินทุกคืน มันอาจเป็นเสียงของเธอที่พยายามเคาะเรียกเพื่อให้ใครสักคนช่วยเปิดประตู และตอนนี้ฉันคือคนที่เธอเลือกให้เปิดห้องนั้น เสียงที่คุณได้ยินอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางครั้งมันอาจเป็นเสียงขอความช่วยเหลือ จากคนที่ไม่มีโอกาสพูดอีกแล้ว นี่คือคืนนี้มีเรื่องเล่า หากคุณชอบเรื่องแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคืนถัดไป ถ้ายังนอนหลับนะคะ ถ้ายังนอนหลับนะคะ